กลตสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เปิดฟังความคิดเห็นในการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับโทเค็นดิจิทัลของรัฐบาลรายละเอียดก็คือว่าตามที่คณะรัฐมนตรีในที่ประชุมเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมามีมติอนุมัติการดำเนินการของกระทรวงการคลังในการออกและดำเนินการเกี่ยวข้องกับ G Token ซึ่งเป็นการกู้เงินด้วยวิธีการอื่นใดตามคณะรัฐมนตรีอนุมัติตามมาตรา สิบ วรรคที่ หนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะพศ สองห้าสี่แปดแล้วก็มีการอนุมัติในหลักการร่างประกาศกระทรวงการคลังเรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการออกโทเค็นดิจิทัลตามที่กระทรวงการคลังเสนอเพื่อพัฒนากลไกบริหารหนี้สาธารณะโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและเพิ่มการเข้าถึงการออมและลงทุนอย่างทั่วถึงรวมทั้งส่งเสริมให้ผู้ลงทุนสามารถลงทุนด้วยเงินจำนวนไม่มากโดยการกู้เงินดังกล่าวเป็นไปตามกรอบวงเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณตามพระราชบัญญัติบริหารหนี้สาธารณะปี สองห้าสี่แปด ทั้งนี้จากการหารือสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังประสงค์ที่จะกู้เงินด้วยการเสนอขาย G Token ซึ่งกำหนดสิทธิ์ให้ผู้ถือนั้นมีสิทธิ์ได้รับคืนเงินต้นและผลตอบแทนตามที่กำหนดโดยประชาชนอาจจองซื้อ G Token ในตลาดแรกและซื้อขาย G Token ในตลาดรองมันก็เหมือนพันธบัตรนะเหมือนพันธบัตรเลยนะฮะเหมือนพันธบัตรผ่านผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและผู้ประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ได้นั้น กลตได้มีมติเห็นชอบหลักการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับ G Token ทั้งการเสนอขายในตลาดแรกและการให้บริการ G Token ซึ่งเกี่ยวข้องในตลาดรองเช่นการกำหนดลักษณะของ G Token การยกเว้นการขออนุญาตเสนอขาย G Token และหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการ G Token สำหรับผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและผู้ประกอบธุรกิจหลักทรัพย์เป็นต้นเพื่อให้การกำกับดูแลมีความเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนกลตจึงเปิดรับฟังความคิดเห็นต่อหลักการและร่างประกาศที่เกี่ยวข้องดังกล่าวโดยมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งการกำหนดลักษณะโทเค็นดิจิทัลสำหรับ G Token กล่าวคือเป็นโทเค็นดิจิทัลที่ออกและดำเนินการโดยกระทรวงการคลังซึ่งเป็นการกู้เงินด้วยวิธีการอื่นใดตามพรบการบริหารหนี้สาธารณะโดยมีกำหนดสิทธิ์ให้ผู้ถือมีสิทธิ์ได้รับชำระคืนเงินต้นและผลตอบแทนตามที่กระทรวงการคลังกำหนด สอง การยกเว้นการขออนุญาตการเสนอขาย G Token รวมถึงไม่ต้องยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลและร่างหนังสือชี้ชวนและไม่ต้องเสนอขายผ่านผู้ให้บริการระบบเสนอขายโทเค็นดิจิทัล ไอ ซี โอ Portal ทั้งนี้สอดคล้องกับแนวทางในการกำกับดูแลผลิตภัณฑ์การลงทุนประเภทอื่นที่ออกโดยกระทรวงการคลัง สาม การยกเว้นขออนุญาตให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและผู้ประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ได้แก่ หนึ่ง ยกเว้นการขออนุญาตประกอบธุรกิจในหน้าซื้อขายดิจิทัลให้แก่ศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลก็คือยกเว้นการขออนุญาต ดี เอ Broker ให้แก่ศูนย์ ดี เอ Exchange และผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ ดี เอ Dealer สำหรับการให้บริการเกี่ยวกับ G Token และยกเว้นการขออนุญาตประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ G Token ให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ตามประเภทใบอนุญาตที่ประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ที่ได้รับอนุญาตโดยกำกับดูแลบล.
ผ่านหลักเกณฑ์การประกอบกิจการอื่นๆตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์พศสองห้าสามห้าซึ่งนิดหนึ่งบังเอิญในขั้นตอนทางพิธีการตามกฎกติกาและกฎหมายซึ่งมีอยู่เวลาหน่วยงานรัฐจะทำอะไรเนี่ยบังเอิญมันมีอยู่ก็เลยต้องมีการปฏิบัติตามนะครับแต่ว่าการปฏิบัติตามเช่นนั้นเนี่ยมันก็เป็นการปฏิบัติการให้ถูกต้องตามพิธีการทางกฎหมายนะครับในภาพรวมเนี่ยแสดงว่าเขามีความพร้อมที่จะผลักดันเดินหน้าแล้วและเขามีพิมพ์เขียวแล้วว่าจะทำอย่างไรนะครับและเมื่อมีพิมพ์เขียวว่าจะทำอย่างไรเนี่ยเขาก็ต้องถามในสิ่งที่เหมือนกับว่าอยู่ในแนวคิดของสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำเพื่อให้มันอย่างน้อยมีความเปิดเผยโปร่งใสชัดเจนว่าเออประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความความคิดเห็นนะฮะซึ่งก็ดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากก็คือมันแปลว่าเขาจะเดินหน้าทำส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีไอเดียจะทำอะไรเนี่ยแล้วมันจะ work หรือเปล่าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนซึ่งแสดงเข้าไปนะฮะ มันขึ้นอยู่กับคนซึ่งวางแผนและก็จะลงรายละเอียดในการบังคับใช้นโยบายเช่นนี้ซึ่งแสดงว่าเขาจะผลักดันละก็มันขึ้นอยู่กับว่าคลังกับกลตจะทำออกมาได้สำเร็จหรือไม่ส่วนกระบวนการการรับฟังความคิดเห็นคนไหนซึ่งจะไปแสดงความคิดเห็นก็ไปแสดงไปนะฮะแต่นั่นไม่ใช่สาระ นั่นมันเป็น just step แค่ขั้นตอนทางพิธีการ นะครับมันอยู่ที่คนซึ่งลงมือแล้วก็ออกแบบว่าจะลงรายละเอียดอย่างไรซึ่งแสดงว่าอย่างน้อยเขาจะทำละนะฮะทั้งหมดนี้ที่เป็นข่าวแปลว่าอันนี้คือเอาจริง ข่าวอันเนี้ยคือไม่ใช่ข่าวเรื่องโอ้รับฟังความคิดเห็นโอเค ความคิดเห็นไม่ใช่สาระ นะแล้วคนส่วนใหญ่ซึ่งเข้าไปแสดงความคิดเห็นหรือมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นก็ไม่ได้เป็นคนซึ่งอาจจะมีส่วนร่วมอะไรนักหนาแต่ว่าประเด็นก็คือว่ากระบวนการนี้มันเกิดขึ้นละก็เหมือนเวลาเขามีร่างกฎหมายฉบับหนึ่งเขาต้องทำ ประชาพิจารณ์อะไรเงี้ยประชาพิจารณ์มันไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรในทางปฏิบัติที่แท้จริงมันก็คือก็คือทำเพื่อให้จบเพื่อให้ผ่าน นี่อันนี้แสดงว่าเขาวางแล้วว่ามีประเด็นเกี่ยวกับการยกเว้นการขออนุญาตให้กับผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและผู้ประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ก็คือจะยกเว้น ดี เอ Broker ยกเว้น ดี เอ Exchange แล้วก็ยกเว้น ดี เอ Dealer นะฮะสำหรับเกี่ยวกับ G Token ก็จะยกเว้นในส่วนนี้ให้เสร็จแล้วก็จะมีการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการให้บริการ G Token ได้แก่หลักเกณฑ์เกี่ยวกับการให้คำแนะนำและบริการลูกค้าและการรวบรวมและการประเมินข้อมูลลูกค้าและกำหนดแนวทางในการเปิดเผยราคาอ้างอิง indicative price รวมถึงหลักเกณฑ์เฉพาะสำหรับ ดี เอ Exchange เกี่ยวกับการทำสัญญาและการเปิดเผยข้อมูลและการลงทุนใน G Token อันนี้ก็เป็นการเปิดรับฟังความคิดเห็นเพื่อที่จะเดินหน้านะครับก็คือว่าเขามีไอเดียแล้วว่าเขาจะทำอะไร แล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับ indicative pricing ประเด็นเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เฉพาะสำหรับ ดี เอ Exchange เกี่ยวกับการทำสัญญาและการเปิดเผยข้อมูลการลงทุนใน G Token ด้วยนะฮะโอเคทั้งหมดนี้คือแปลว่าเขาเดินหน้าซึ่งถ้ามองในมุมของคนซึ่งต้องการ เห็นโครงการนี้ก็อาจจะรู้สึกดีใจว่าอย่างน้อย อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งมีคนช่วยทำงานให้รัฐบาลด้วย ก็คือพอรัฐบาลสั่งมาทั้งคลังแล้วก็ทั้งสบนแล้วก็ทั้งจากมติคณะรัฐมนตรีทำให้ตอนนี้กลตเขาก็เริ่มขยับ แล้วก็จะมีโครงการนี้ คือถ้ารัฐบาลนี้ยังอยู่ก็น่าจะได้เห็น G Token ซึ่งจะทำในรูปแบบซึ่งไม่ได้ขัดต่อกฎหมาย คราวนี้นิดหนึ่งมันอยู่ในโลกสองโลกก็คือว่าถ้าเป็นในอดีตเวลามีโครงการของภาครัฐ แล้วมีคนซึ่งขวางแล้วก็ร้องเรียนแล้วก็วิจารณ์ แล้วก็หาเรื่องจนในที่สุดทำให้รัฐบาลจนมุมจนทุกอย่างพัง ผมจะตั้งใจนะฮะไม่ให้ความสำคัญกับกระบวนการนั้น เพราะว่าอันนั้นมันเป็น obstruction politics politics of obstruction ก็คือในอดีตเนี่ยมันก็มีหลายโครงการแหละซึ่งเกิดขึ้นในรัฐบาลไทยรักไทยพลังประชาชน หรือแม้กระทั่งรัฐบาลเพื่อไทยในอดีตที่รัฐบาลพยายามทำในสิ่งที่ดีและ work แล้วก็มีฝ่ายค้านซึ่งเขาค้านด้วยการที่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการทางการเมืองในการเปลี่ยนอำนาจ ก็คือเขาเขาค้านด้วยหลักข้อมูล แล้วก็มุมมองทางวิชาการ คือเขาค้านโดยเนื้อแท้ของประเด็น เพื่อให้คนเห็นในจุดซึ่งเป็นข้อด้อยของนโยบายรัฐ เสร็จแล้วมันก็มีกระบวนการซึ่งคัดค้านแล้วก็ร้องเรียน แล้วก็หาเรื่องแล้วก็ชักจูง แล้วก็สร้าง network เพื่อนำไปสู่การปิดเกมนอกระบบเพื่อทำลายไอการเมืองเชิงทำลายแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่า politics of obstruction ไม่ใช่ค้านเพื่อให้หลายสิ่งหลายอย่างนั้นพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น แต่ค้านเพื่อให้ในที่สุดแล้วทุกอย่างมันพังไปเลยรวมทั้งรัฐบาล แล้วพอพังโดยที่กลไกนอกระบบเข้ามาแทรกแซงด้วยนะฮะกลไกนอกระบบแต่ในประเทศนะฮะใน regime ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะพยายามไม่ให้ราคากับกระบวนการการคัดค้านร้องเรียน เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ manufacture crisis เพื่อที่จะยึดอำนาจ แต่ว่าเมื่อสถานการณ์ทางการเมืองในยุคนี้เวลานี้มันเปลี่ยน และผู้ซึ่งร้องเรียนและผู้ซึ่งคัดค้านเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการของรัฐพันลึกที่พยายามปิดเกมรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้ง เป็นการค้านอย่างแฟร์ๆโดยที่ชี้ให้เห็นถึงปัญหา เมื่อเป็นการค้านโดยเนื้อแท้แบบนี้ เพื่อให้มีการปรับปรุงและเพื่อเพื่อไม่ใช่การเล่นนอกกติกา ผมจะให้ความชอบธรรมและให้ความสำคัญ คุณธีรชัยซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการกลตในยุคสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายก ปัจจุบันคุณธีรชัยเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐนะฮะคุณธีรชัยก็บอกว่าอย่างนี้ ปัจจุบันธนาคารประเทศไทยยังไม่ได้อนุญาตให้มีการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลเป็นสื่อกลาง และเปลี่ยนสินค้าหรือบริการเป็นการทั่วไปในลักษณะเดียวกับเงินบาท และกลตก็ไม่ได้มีนโยบายส่งเสริมให้มีการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลเป็น means of payment เช่นกัน รวมทั้งกลตก็มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขเรื่อง smart contract ที่สามารถโอนได้เฉพาะบุคคลที่ระบุไว้ ขณะที่ G-Token ยังสามารถซื้อขายในตลาดรองได้ หากผู้ลงทุนต้องการขายก่อนครบกำหนดไถ่ถอน หรือผู้ลงทุนอยากซื้อเพิ่มก็สามารถซื้อบนศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล หรือ ดี เอ อี เอ็กซ์ ได้ เขาตั้งข้อสังเกตว่ากลตพยายามที่จะช่วยกระทรวงการคลังแบบโก่งสุดตัวเพื่อมิให้ G-Token เป็นเงินตราอย่างหนึ่ง คุณธีรชัยก็บอกว่าแต่ผมเห็นว่าไม่มีผล เพราะการที่ G-Token จะเป็นเงินตราหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับเนื้อหาทางเศรษฐกิจหรือ substance นะฮะไม่ใช่รูปแบบของกฎหมายหรือกติกาที่อ้าง คือประเด็นทั้งหมดนี้มันกลับมาที่เรื่องที่ผมได้เคยนำเสนอนะฮะ ถ้าเกิดจะทำเป็นเพียงพันธบัตรรูปแบบ tokenized bond ธรรมดา มันก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นมากเพียงพอที่จะทำ คือมันไม่มีอะไรซึ่งจะได้จากการที่มีการขาย tokenized bond เฉยๆ มันก็ขายบอลแบบนี้มันก็มันก็ได้เงิน รัฐบาลก็ได้เงิน คือพูดง่ายๆคือว่ามันจะเป็น means of payment หรือไม่เนี่ย ผมสรุปได้ซ้ำไปว่าถ้าไม่เป็น means of payment เนี่ยรัฐบาลจะมานั่งเสียเวลาทำเหรอ แล้วมันไม่ใช่ว่าควรจะเป็น means of payment หรือควรจะนำไปสู่ means of payment แต่ว่าถ้ามันไม่ได้นำไปสู่ means of payment จะทำไปหาสวรรค์วิมานอะไร นี่คือประเด็น นะฮะเพื่อให้คนแค่สนุกเล่นใช่ไหม ถ้าทำเพื่อให้สนุกเล่นเฉยๆ อันนี้ผมชอบ เพราะว่ามันก็ได้ ซื้ออะไรใหม่ๆ อ่ะแต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันจะเป็น means of payment ไหม อ่ะคราวนี้กลับไปที่ที่คุณธีรชัยเขาบอก การที่ G token จะเป็นเงินตราหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับเนื้อหาทางเศรษฐกิจเป็น substance มากของของประเด็นนี้มากกว่านะฮะไม่ใช่ฟอร์ม ต้องเริ่มที่ว่า G token เนี่ยสามารถซื้อขายในตลาดรองได้ ซึ่งไม่ว่ากลตจะอ้างว่าสามารถมีเงื่อนไข Smart Contract ที่สามารถโอนได้เฉพาะบุคคลที่ระบุไว้ แต่ถามว่ากลตจะรู้ล่วงล่วงหน้าเพื่อกำหนดชื่อผู้รับซื้อได้อย่างไร ว่าในการซื้อขายในตลาดรองเนี่ยนายกจะขาย G token ให้กับนายขอ หรือแค่นายคอ หรือแค่บุคคลอื่นใด เพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าข้ออ้างเรื่องเงื่อนไข Smart Contract ที่สามารถบังคับโอนได้เฉพาะบุคคลที่ระบุไว้นั้น ไม่สามารถทำได้จริง และถ้าหากกลตเห็นว่าจะทำได้จริง ช่วยอธิบายเหตุผลและวิธีการ กรณีในเมื่อเงื่อนไข Smart Contract ที่สามารถบังคับโอนได้เฉพาะบุคคลที่ระบุไว้นั้น ไม่สามารถทำได้จริง ในทางปฏิบัติแห่งโลกความจริง G Token ย่อมสามารถโอนแลกเปลี่ยนมือกันได้อย่างเสรี ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย G Token ระหว่างนายกกับนายขอ หรือการที่นายกโอน G Token ให้กับนายขอ เพื่อชำระหนี้หรือชำระสินค้า โดยสำแดงเป็นทั้งสองรายทำรายการซื้อขายในราคาที่ตกลงกัน หรือแม้แต่จะมีบุคคลหนึ่ง เกิดขึ้นทำหน้าที่เป็นธุรกิจตัวกลางเพื่อหักบัญชีระหว่างนายกกับนายขอเป็นระบบย่อยอยู่นอกระบบใหญ่ นอกจากนี้ที่กลตแถลงว่าการสร้างราคาและปริมาณซื้อขายหรือ market manipulation ซึ่งผู้กระทำผิดจะมีโทษทางอาญาและมาตรการลงโทษทางแพ่งตามพรกสินทรัพย์ดิจิทัล นอกจากนี้จะกำหนดให้ศูนย์ ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเปิดเผยราคาอ้างอิง indicative price ที่เป็นไปตามมาตรฐานโดยคำนวณจากเงินต้นและผลตอบแทน เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้กับผู้ลงทุน และป้องกันการบิดเบือนราคา คุณธีรชัยตั้งข้อสังเกตว่ากระทรวงการคลังโปรโมทว่า G Token เนี่ยสนับสนุนให้ผู้ออมย่อยสามารถเข้ามาลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐ ผู้ออมรายย่อยเหล่านี้โดยปกติเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องการความเสี่ยง แต่กระทรวงการคลังกลับผลักดันกลุ่มนี้เข้าไป เป็นผู้ซื้อ G-Token ที่เป็นตราสารดิจิทัลอันมีความเสี่ยงสูงขึ้นถึงไม่แน่นะมันอาจจะไม่มีความเสี่ยงสูงขึ้นก็ได้ไงอย่างไรก็ดีทั้งนี้ไม่ว่ากลตจะให้ความมั่นใจแน่นหนาอย่างไรว่า G-Token จะไม่มีการปั่นราคาจะมีราคาอ้างอิงแต่ก็ไม่ได้แก้ปัญหาว่าโครงการนี้เป็นการชักนำผู้ออมรายย่อยที่ไม่ต้องการความเสี่ยงให้เข้าไปเป็นผู้รับความเสี่ยงทั้งที่เป็นความเสี่ยงสมัยใหม่ที่ซับซ้อนทางเทคนิคสูงกลตแถลงข่าวได้ว่ากระทรวงการคลังไม่ต้องขออนุญาตเสนอขายต่อกลตแต่ต้องเปิดเผยข้อมูล G-Token และอื่นๆคุณธีรชัยตั้งข้อสังเกตว่าแม้กระทรวงการคลังจะไม่ต้องขออนุญาตจากกลตแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพรกสินทรัพย์ดิจิทัลที่ตราขึ้นเมื่อปี หกสิบเอ็ด ให้อำนาจกระทรวงการคลังออก G-Token อันเป็นการปฏิบัติตามพรบการบริหารหนี้สาธารณะซึ่งตราขึ้น สิบสาม ปีก่อนหน้าในปี สองห้าสี่แปด ในขณะที่โลกยังไม่มีสินทรัพย์ดิจิทัลได้ทั้งนี้ในหลักการและเหตุผลของพรกสินทรัพย์ดิจิทัลรวมทั้งมาตรา สิบเจ็ด ที่บัญญัติว่าผู้ออกโทเค็นมีแต่เฉพาะเอกชนก็เป็นที่ชัดแจ้งอยู่แล้วว่าผู้ที่ยกร่างพรกสินทรัพย์ดิจิทัลไม่ได้มีวัตถุประสงค์หรือเจตนารมณ์ที่จะให้ใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารหนี้สาธารณะนะฮะคุณธีรชัยก็ให้แง่คิดไว้ประมาณนี้นะครับก็เลขาธิการกลตตอนนี้ก็เขาก็ทำตามหน้าที่แหละนะฮะเขาก็ปูทางไปสู่ความเป็นไปได้ในการ support สิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ตอนนี้ในรูปแบบซึ่งเป็นหน้าที่ของกลตคือจริงๆผมอยากจะเห็นว่าถ้าเกิดเขาขายแล้วเราซื้อเนี่ยแล้วมันมีอะไรซึ่งจะมากไปกว่าการซื้อขายแล้วก็เอาไปซื้อขายในตลาดรองแล้วก็เสร็จแล้วก็ชีวิตก็จบแค่นั้นเหมือนกับเป็นบอนด์ปกติ พูดง่ายๆผมอยากจะเห็นกระทรวงการคลังเนี่ยทำในสิ่งที่เหมือนกับที่คุณธีรชัยก็บอกไม่ให้ทำอยู่เนี่ยหรือแบงก์ชาติก็บอกไม่ให้ทำอ่ะผมอยากจะเห็นคลังลองทำดูแล้วก็ทำให้มันถูกกติกาเสร็จแล้วเราจะได้เห็นว่าเวลาเราลงทุนใน G-Token เนี่ยมันมีอะไรซึ่งมันน่าจะได้ซึ่งมันไม่ใช่แค่เป็นการซื้อพันธบัตรอีกครั้งประเด็นนี้ผมสรุปแค่วันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความคืบหน้าอีกแล้วก็คงจะมีคนอื่นซึ่งคอมเมนต์เรื่องนี้อีกก็คงจะมีอีกก็แหละสรุปคือถ้ามันไม่เป็น means of payment หรือถ้ามันไม่ได้ไปทำในสิ่งที่ต้องแก้ไขพรบเงินตราเนี่ยมันจะทำไปเพื่อเพื่อความสนุกสนานในการลงทุนเฉยๆหรืออะไร